โรงเรียนบ้านน้ำปู่ของพวกเราเป็นแหล่งผลิตนักกีฬาวอลเลย์บอลเริ่มจากชมรมวอลเลย์บอลเล็กๆที่ตั้งใจส่งเสริมให้เด็กๆได้ออกกำลังกายจนตอนนี้ได้ส่งแข่งขันในรายการต่างๆ เริ่มฝึกนักกีฬาตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงม สาม เราตั้งใจให้ที่นี่เป็นต้นน้ำของเส้นทางนักกีฬาวอลเลย์บอลครับ เราภูมิใจในโครงการนี้มากที่ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรครับ ชมรมวอลเลย์บอลเป็นหนึ่งในโครงการที่โดดเด่นจากการประเมินเกณฑ์มาตรฐาน สิบเก้า ตัวชี้วัดสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพครับ
นะคะ น้องด้วยนะใครจะได้เต้นอย่างนี้ด้านหน้า โลซ่าพร้อม โลซ่าเย่ โรซ่าน่ารัก ไม่ยอมยอมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และนี่คือการแสดงต้อนรับนะคะ
โรซ่าก็เลยร่วมมือกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับช่วยกันทำโครงการที่ชื่อว่าโฮมฮักรักลูกหลานโภชนาการดีอย่างที่พวกเราทราบกันช่วยกันทำให้โรงเรียนเนี่ยผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรเมื่อใดก็ตามที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรแล้วเนี่ย เราจะมาจัดงานเฉลิมฉลองแบบนี้ให้นะครับที่โรงเรียน
ว้าว โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนะคะโรซ่าเย้ เดี๋ยวเราจะเจอพี่เปาเปาวลี พี่ฝนชนะสุนทรค่ะ ราชินีเพลงลูกทุ่งเลย อยากเจอพี่ๆไหมคะ อ่ะพร้อมเพลงมา โอ้ ใช่ใช่ กติกาเกมของเราต่อไปคือ เดี๋ยวถ้าพี่ตุ๋มนับหนึ่งสองสามปุ๊บเด็กๆจะกลับป้ายแบบนี้
หันนะลูกนะ หันแบบนี้หันแบบนี้
แบบนี้นะคะตึ้ง หนึ่ง สอง สามเปิด
เออันนี้ได้
โอเคขอเสียงกรี๊ดหน่อยเย้ ลุกมาลุกมาแล้วเอาลุกขึ้นมาแล้ว คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลงมาลอกฉันให้งอยงอ สาม หนึ่ง ว้าว หีบสมบัตินะคะกับเหรียญค่ะผลิตภัณฑ์โรซ่านะคะตรงนี้ให้กับโรงเรียนบ้านน้ำปู่ค่ะ
ผมรู้สึกตื้นตันใจประทับใจกับทางโรซ่า ขอบคุณมากๆครับก็ขอเสียงปรบมือ ลูกๆให้กับทีมงานโรซ่าให้หน่อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ ทางศูนย์อนามัยที่แปดมาเป็นเทรนเนอร์ให้อย่างดีนะครับช่วยดูแลขอบคุณมากๆนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
นี่ก็เป็นครั้งแรกของโรงเรียนบ้านน้ำปูที่บริษัทโรซ่าได้มาทำกิจกรรมให้กับพวกเราขอขอบคุณบริษัทโรซ่าเป็นอย่างยิ่งครับ
ตื่นเต้นมากครับ สนุกดีครับ เล่นเกมสนุกมากเลยครับ
ชอบมากเลยค่ะ มาจัดอีกนะคะ
อยากให้มาอีกค่ะ
เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนบ้านน้ำปู่ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ โรซ่าจึงได้จัดกิจกรรมสนุกๆให้กับน้องๆ และยังมีมินิคอนเสิร์ตจากพี่เปาเปาวลี และพี่ฝนธนสุนทร เพื่อมอบความสุขให้กับเด็กๆครับ